เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีเฮ้ยเหี้ยโอ้โห มาแล้วในแมปมาฟรี โอ้โห ไอ้เหี้ย มา เฮ้ยมึงดูถูกอาชีพเหรอวะฮะมึงบูลลี่อาชีพกูเหรอเฮ้ยมึงบูลลี่อาชีพกูเหรอเออไอมอนไอมอนถ้าสมมติเรากดไอเนี่ยลูกกิ้งเมาส์อะกดคลิกไปอะมันจะปล่อยสองมือเลยเว้ยเราจะหันซ้ายหันขวาได้เลยเว้ยอะไรวะเนี่ยมันเร็วจังวะ
Okay.
Give you are ready to vote to kill อ่ะไม่ใช่แทนอัพ กูใช้เลยกูใช้เลยกูชี้ก่อนกูได้เลือกก่อนเฮ้ยทำไมมึงลุมกูอ่ะกูชี้อ่ะกูชี้แล้วอ่ะชี้แล้วอ่ะ ชี้อ่ะเฮ้ยทำไมลุมกูอ่ะเฮ้ย ลุมกูอ่ะกูโหวตมึง
กูก็โหวตมึง
กูขอชี้ให้มึงไปตาย
ก้อยนี่ก้อยมันลงไม่ลงไม่ได้วะ
<laughs> นิ้วก้อยมันลงไม่ได้วะ
เนี่ย
นิ้วก้อยมันอะไรนิ้วก้อยมันเอเฮ้ย hand up ก่อน hand up ก่อนเอาคือมือขึ้นคน
ซ้ายขึ้นก็ได้มั้ง
ทุกคนเออสักคนอ่ะใช่ไหมหรือทุกคน คนแล้วกันเออทุกคนเอามือขึ้น ฟึบเรียบร้อยมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูชี้ไว้ ฟึบ
ชี้ตัวเองไอ้สัตว์
โอเค
เออ
ฟึบ อ่ะดิมาดิมาดิ <laughs> มึงถามอะไร แต่ดูไอ้แบงค์มันทำอะไรของมันอ่ะเออต้องกดโทรศัพท์เปล่าจะเลือกใครมือขึ้นเอามือเฮ้ยนับแล้วนับแล้วเวลานับแล้วกูจิ้มกูรอจิ้มกูรอจิ้ม กูรอจิ้มจออ่ะกูไม่สนอ่ะ
ยากชิบหาย
กูจิ้มได้แล้วตอนเนี้ย
ขอตังค์มา
<laughs> ขอตังค์เหี้ยอะไรเฮ้ยนี่ไงมอนนี่ไงเฮ้ยกูชูดไอมอน <laughs> มึงตายกูจิ้มไปแล้วกูจิ้มไปแล้วไอมอนเตรียมแตกเตรียมแตกกูจิ้มไปแล้วเอ้า กูจิ้มแล้ว กูจิ้มแล้วลองลองจิ้มเอ้ยไม่ต้องชูเอ้ยชูชูมือขึ้นก่อนแล้วก็จิ้มจอเว้ย มีแค่นั้นแหละกูรอจิ้มกูรอจิ้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีเฮ้ยเหี้ยโอ้โห เฮ้ยกูจิ้มต่อกูจิ้มต่อกูจิ้มต่อกูจิ้มคอกูจิ้มไอมอนไอ้กูจิ้มไอพุทธจิ้มโดนไอพุทธเฉย จิ้มโดนไอพุทธ กูจิ้มโดนไอพุทธ
จิ้มใครเลยวะ
กูจิ้ม กูจิ้มโดนเอ้ย กูจิ้มโดนไอพุทธกูจิ้ม ดูท่าตายมัน ดูท่าตายแม่งอะ ไอมอนเหลือความไวมึงกับกูแล้ว
ใครวะ
เหลือความไวของมึงกับกูแล้ว Welcome in the dark side
กูเห็นมี
เออ
ไอ้เหี้ยมันก็ไม่เลยวะ
เฮ้ยชูแฮนมือชูแฮนชูแฮนค่ะชูแฮนค่ะ กูชูเร็วกว่ากูชูเร็วกว่า กูชูเร็วกว่า
อ๋อ
กูรอจิ้มกูรอจิ้ม <laughs> กูรอจิ้ม กูเร็วกว่า กูเร็วกว่า เตรียมแตกหรือเตรียมแตกเฮ้ยมีคน point the one นี่ไงเฮ้ยจิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้ม
ยังไงวะ
ไอมอน
ใครยกมือก่อน
ไอมอน
ยกมือก่อนได้
ไอมอนเกมชิงเกมชิงคิงเว้ย อ้าว
กูโดนยิงเหรอ
ไม่มีใครมายิง
เกมนี้ต้องยกมือก่อน
เฮ้ยกูรู้แล้วเกมเนี้ยแม่งเล่นยังไงเว้ย
ต้องรีบยกมือ
รีบใครยกไม่ไม่ต้องไม่ต้องว่าใครไม่ต้องยกมือพร้อมกันเว้ยคือใครยกมือก่อนแล้วรีบโหวตอะ
มันโหวตยังไง
จะขึ้นของใครของคนเดียว
โหวตก็คือเอามือไปจิ้มที่จอเว้ยมันจะมีชื่อรายชื่อบอก
เหี้ยมาแล้ว
เฮ้ยแม่งเอาแล้วเหรอเฮ้ยใครถอยหลังวะ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งแล้วครับน้องๆมาดีครับน้องๆมาดีครับน้องๆแข่งเปล่า เฮ้ยเฮ้ยแรงเกินแรงเกินโอ้โหแรงเกินแรงเกิน มันแรงเกินไปอ่ะ มันแรง เฮ้ย เอาเข้าเข้าเข้าเกียร์สามนะเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าเกียร์นะเข้าเกียร์สามนะ เฮ้ยบอกเกียร์สามแข่งกับกูเหรอ เฮ้ยรถกูไม่เข้าเกียร์เลยอ่ะไปได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ยรถกูรอบตัดแล้ว รถกูรอบตัดโหล ใครถอยหลังวะ
หนึ่งไม่ได้
เฮ้ยแม่งเริ่มแล้ว เฮ้ยรอบนี้รถกูตรงว่ะ
เกียร์หนึ่งนี่เหี้ย
เฮ้ยทำไมรถกูมันพุ่งเป็นเจ็ตเลยวะไอ้เหี้ย
รถแข่งลง
รถกูมันพุ่งเป็นเจ็ตเลยอะ
เพื่อน มาแล้ว
อย่าเบรกไว้อย่าเบรกไว้เออ
ไว้แล้วเกียร์ก่อน
เออแล้วก็ตบเกียร์ค่อยออกพร้อมกัน
ไหน
มึงจะออกเกียร์ไหน
เกียร์สามเกียร์สี่
สามคือกลางบนสามอะเกียร์สามคือกลางบน
สามกลางบนกลางบนยังไม่ได้แป๊บหนึ่งเราก่อน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ชนแป๊บนึงกูลำมวยเจ๊กกูลำมวยเจ๊กเข้าเกียร์อยู่
มึงช่วยไปสอดแบบเหี้ยอะไรบ้า
กูลำมวยเก๊กเข้าเจนเข้าเกียร์อยู่แป๊บนึง กูลำมวยเข้าเกียร์อยู่เนี่ย เข้ายากจังวะ เอ้ยเอ้ยมันต้องทำมือเหมือนเข้าเกียร์ปกติเปล่าเนี่ย นี่ไง มันไม่ถึงอะเอ้ย อ๋อถึงถึงเออมันแข็งยังวะ <laughs> เนี่ยเนี่ยลันไงลันไง ลันไงบอกเหยียบเบรกไง เฮ้ยไอ้มอนมอนทำทำมือเหมือนงูทำมือเหมือนงูจะหยิบได้ แบบทำมือเหมือนงูอะฉกฉกอะ นี่ไงกูหยิบได้แล้ว ทำไมกูเข้าเกียร์สองอะ เฮ้ย มาดิเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวตั้งตั้งลำพร้อมกันตั้งลำพร้อมกันขอขอ <laughs> ใครวะเฮ้ยกูบอกเลื่อนพร้อมกัน โอ้โห กูบอกเหยียบเบรกก่อนอ่ะเนี่ยถ้าถ้าโดนเกียร์ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเลย ดันขึ้นไปเลยดันเกียร์ขึ้นไปกดกด spacebar ไว้ก่อน ลำมวยเจ๊กทำไมวะ ดูมือกูดิ ดูมือกูดิ มือกูง่อยอ่ะ เฮ้ยได้แล้วอย่าขิงดิวะคนเขากำลังใช้จิตวิญญาณ เฮ้ยกูได้แล้วกูได้แล้ว เฮ้ย จับแฮนด์แล้วจับแฮนด์แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอามือไปจับแฮนด์ก่อน กำแฮนด์ เฮ้ยกำไม่ถึงวะ เฮ้ยกูกำแฮนด์ได้แล้วกูกำพวงมาลัยได้แล้ว กูกำพวงมาลัยได้แล้ว กูรอพวกมึง กูรอพวกมึง รอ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  อ๋อแข่งรถมันแรงไงน้อง <laughs> จิตวิญญาณพี่มันแรงๆไงน้อง ใช่เหรอ อยู่ไหนกันหมดวะ หันไปมองหลังไงวะ เออหันยากเหลือเกิน <laughs> ทำอะไร <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนจับอีกมือนึงอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ อีกมือนึงกูมันไม่ปล่อยเออ มาดิเอานะสาม สอง <laughs> เฮ้ยเชฟบุญไปแล้วไอ้บุญไปแล้วม่อน แข่งเหรอ
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Hand Simulator นะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เออก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามที่ กลับมารับชมนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ตอนนี้โควิดระบาดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมใส่แมสนะครับ กินร้อนช้อนกลางกันด้วยนะครับ อาจจะไม่ต้องช้อนกลางอาจจะเป็นช้อนส่วนตัวต่างหากเลยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ